เพราะฉะนั้นจดหมายนี้ไม่เป็นจดหมายที่ยืนยันชัดเจนว่าเราระหว่างเขาสองคน จากนี้ไปก็คงโอกาสที่จะกลับมาร่วมสังฆกรรมกันเนี่ยคงจะลำบากยากเย็น
มันจบแล้วครับน้อง
ระหว่างเราสองคน อยากรู้มันคืออะไรมันใช่ความรัก หรือเปล่า
แล้วก็เราก็เห็นอาการชัดๆอีกอันหนึ่งที่ว่า
อืม ครับ
โอกาสที่ฝั่งที่เป็นอำนาจเก่าเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเนี่ยมันไม่สดใส ดูได้ชัดๆที่คุณเนวิน
อืม
เพราะมันไม่มีเงินในคลัง
อืมนี่เรื่องใหญ่
เงินไม่มีเราใช้เงินเกิดซื้อวัคซีนไปเป็นหลายหลายล้านล้าน
ครับ
นะเรา เหลือใครบอกว่าเมื่อกี่วันก็บอกเราใครนะเดี๋ยว พูดเรื่องกองทัพใช้เงินเกือบ1 ล้านล้านเนี่ยซื้ออาวุธ นะ
อืม
เพราะนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์ที่จะทำทางสร้างสรรค์เลยนะมันกลายเป็นว่าเราไปเพิ่ม
ครับ
ค่าใช้จ่าย ในการป้องกันทรัพย์สินทั้งที่ไม่มีทรัพย์สินให้ป้องกัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นจดหมายนี้ไม่เป็นจดหมายที่ยืนยันชัดเจนว่าเราระหว่างเขาสองคน จากนี้ไปก็คงโอกาสที่จะกลับมาร่วมสังฆกรรมกันเนี่ยคงจะลำบากยากเย็น
มันจบแล้วครับน้อง
มันจะจบแล้วแล้วก็เราก็เห็นอาการชัดๆอีกอันหนึ่งที่ว่าโอกาสที่
อืม ครับ
ฝั่ง ที่เป็นอำนาจเก่าเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันไม่สดใส ดูได้ชัดๆที่คุณเนวิน
อืม ครับ
คุณเนวินพยายามอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างว่าระหว่างภูมิใจไทยที่มีท่านอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคมีกรรมการกลางพรรค กับคณะกรรมการที่บริหารพรรคเพื่อไทยทั้งสองฝั่งในต่างไม่มีอะไรกัน
ครับ
สามารถจะมาอยู่ด้วยกันได้ต่างมาสามารถจะทำงานร่วมกันได้อีกนะ อาการของคุณเนวินที่แสดงออกเนี่ย มันเหมือน ยอมรับไกลๆแล้วว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้นำในการตั้งรัฐบาล
อืม
นะแต่ก็ขอมีโอกาสในการจะร่วม
ครับ
นะฮะโดยการที่ว่ายอมรับว่าตัวเองมีปัญหาคุณทักษิณแต่อนุทินไม่มีและงานนี้ควรเป็นคุณอนุทินไปเจรจาควรคุยกับคุณอนุทินด้วยกันเขากับคุณทักษิณก็ต่างคนต่างก็อยู่ข้างนอกแล้วอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
อาการแสดงออกของคุณเนวินเนี่ยมันบอกชัดว่าการเมืองข้างหน้าเป็นการเมืองของฝั่งประชาธิปไตยแล้ว
อืม
นะเขาถึงอยากตีตั๋วข้ามฟาก
ครับ
นะจากการที่เคยตีตั๋วมาเยอะกับคุณ อภิสิทธิ์
ครับ
นะฮะก็กลายเป็นว่าอยากจะกลับไป ฝั่งนู้นให้ได้
อืม ครับ
นะพยายามเชิดชูคุณอนุทินขึ้นมา
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้ว ในทางการเมืองทุกคนรู้ว่าคุณอนุทินก็แค่ คนที่ถูกสร้างให้เป็นหัวหน้าพรรคเฉยๆนะ
อืมตัวจริงก็ยังเป็นคุณเนวินอยู่อย่างดี
ไม่ใช่ถ้าคุณอนุทินเป็นผู้มีอำนาจในพรรครัฐมนตรีคมนาคมมันต้องเป็นอนุทินไม่ใช่ศักดิ์สยาม
อืม
นะฮะคุณศักดิ์สยามอาจจะมาเป็นหมอก็ได้ แต่ถ้าคุณอนุทินยอม
ครับ
ยอมเป็นหัวหน้าพรรคแต่ยอมไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ
แล้วก็ให้ท่านศักดิ์สยามไปอยู่คมนาคมมันชัดอยู่แล้วว่าใครใหญ่ที่สุดใน สกุลไหนใหญ่ที่สุดในพรรคนี้นะฮะก็จบ
คือคมนาคมยังไงเกตก็ดีกว่าสาธารณสุข
โอ้มันทั้งเกตทั้งกล่องนะฮะมันดีกว่าทั้งคู่นะ
อะไรงบเยอะกัน
กระทรวงสาธารณสุขวันนี้โชคดีที่มีโควิดมาช่วย
อืม
ถ้าไม่มีโควิดก็อยู่เป็นกระทรวงอันดับ4อันดับ3
อืม
นะอันดับ 3ไม่ใช่ 2ไม่ใช่1ไม่ใช่2อันดับ3นะแต่บังเอิญมีโควิดมาช่วยก็ทำให้กระทรวงสาธารณสุขมีบทบาทสำคัญมากในการสร้างวัคซีนมาให้พวกเราได้ใช้
เขามีทั้งกัญชานะพี่
แล้วก็วัคซีนที่เราได้ใช้ก็เป็นวัคซีนที่โลกไม่รับรองเกือบทั้งใบนะ
อืม ครับ
บางคนต้องไปฉีด6 เข็ม 7 เข็มเพราะอะไรเพราะไปฉีด2เข็มแรกเป็นวัคซีนของจีน
ครับ
บินไปไหนไม่ได้ต้องไปฉีดเพิ่มอีกหลายเข็ม
ใช่ ผมจะไปญี่ปุ่นแม่งก็ไม่รับวัคซีนเนี่ยจะไปเกาหลีก็ไปไม่ได้
นะครับ เรื่องวัคซีนก็คงอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งทำให้ภูมิใจไทยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านแล้วจะโดนย้อนรอยไหม
ครับ
จะโดนมาถามถึงงบประมาณที่ใช้ในเรื่องนี้หรือเปล่าผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภูมิใจไทยเนี่ย ต้องแสดงตัวอยากจะเข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
อย่างมากเลยเพราะกลัวว่าจะมีใครมาอภิปรายย้อนหลังไหมมีการถามไถ่ได้ไหมถ้าถามไถ่รัฐบาลอาจจะ เห็นด้วยว่าควรจะตรวจสอบอย่างเป็นเรื่องเป็นราวสักทีนะฮะ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันก็จะจบแบบ ไม่ happy ending นะ
ครับ นี่ตอนนี้พวกเรารู้ยังว่าในพรรคภูมิใจไทยใครใหญ่สุด นะไม่ต้องใบ้เยอะอันนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าดูที่กระทรวงที่คนคุมกับตระกูลไหนคุมใหญ่สุดก็จะแล้วคณาคมใหญ่กว่าสาธารณสุขเยอะ
มีรูปเดียวเคยออกในคลิปนะสมัยหนึ่งก็มีรูปที่คุณอนุทิน จะขึ้นรถ แล้วคุณเนวินก็สัพยอก
ครับ
นะสัพยอกแบบเนม่า
ครับ
แบบเนม่าสัพยอกคือ
เตะวอลเล่กึ่งวอลเล่
เพราะท่านเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอลเนี่ย
อ่า
ท่านก็ทักทายด้วยอาวุธของฟุตบอล นะก็ส่งขึ้นรถไป
อืม
รูปนั้นรูปเดียวก็ชัดอยู่แล้วนะ
ครับนี่เรื่องจดหมายก็ หลายท่านที่สงสัยนะครับวันนี้อยากจะฟังผมกับพี่ประเดชวิเคราะห์ ก็นัยยะ จริงๆแล้วจดหมายนี้นะพี่มันมีเยอะกว่านี้ไหม มันมีเรื่องใหญ่กว่านี้ไหมหรือว่าจบแค่นี้แหละแค่ต้องการให้พี่น้องแยกกันทางกัน
ก็แค่นี้ให้พี่กยืนยันให้เป็นที่เข้าใจว่าเราสองคนเนี่ย
ประกาศความเป็นไทย
มันได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาเพียงพอแล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ได้เกิดผลดีกับประเทศชาติเท่าไหร่เพราะว่าทางเศรษฐกิจเสียหายมากได้ด้านความมั่นคงมาเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ
อืมแต่มีคนถามมาว่าระดับบิ๊กป้อม
ก็
การออกจดหมายน้อยเนี่ย มันตีความได้เยอะกว่านี้เขาพยายามคาดนั้นเฮ้ยถามพี่ประเดชให้หน่อยดิว่ามันต้องมีอะไรเยอะกว่านี้มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกแต่คนอย่างบิ๊กป้อมนี่นะ ไม่คิดอะไร ชั้นเดียวอ่ะ มันต้องมีเยอะกว่านั้นผมก็พยายามตีปริศนานี่ไม่ออกนะพยายามเมื่อคืนก็ตีไปหลายรอบนะคนก็พยายามถามว่าพี่มัน
ก็น่าจะประเด็นสำคัญก็คือความเป็นพี่น้องมันไม่เหมือนเดิมนะฮะแค่นั้นแหละฮะแล้วก็อยากจะให้
อืม
ใครก็ตามที่ยังระแวงอยู่ว่าจะเป็นการ ผสมพันธุ์กันระหว่างอำนาจเผด็จการกับการสืบต่ออำนาจเผด็จการจะมีอีกไหม นะจากการที่ สองพรรคเนี่ยแยกกันเดิน
ครับ
แล้วอาจจะมารวมกันไหมถ้าถึงเวลานั้น มันจะเป็นไปได้กรณีเดียวก็คือคุณทักษิณล้มละลายในด้านการสร้างแลนด์สไลด์ นะ
อืม
ซึ่งถึงวันนี้แล้วเนี่ยคำตอบอยู่ที่กล่องเลือกตั้ง
อืม
คำตอบอยู่ที่ เศรษฐกิจของประเทศในอนาคต
ครับ
นะคุณเชื่อใคร
ครับ
ถ้าคุณเชื่อว่าคนที่จะมาสร้าง ความกินดีอยู่ดีให้ได้ดีกับวันนี้หรือดีที่สุด คือ พรรคเพื่อไทย
ครับ
นะ คุณก็มันก็ในกล่องก็จะมีแต่คะแนนพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าในปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย100ที่นั่งเนี่ย
ครับ
นะ100ที่นั่งปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจะมีอยู่แค่3พรรคที่เป็นหลักๆนะพรรคใหญ่ก็คือพรรคเพื่อไทย
อ้าวอืม อ่า
ระหว่างพรรคที่2ก็ชิงกันอยู่ระหว่างก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติ แต่รวมไทยสร้างชาติเนี่ย มันไม่ใช่คะแนน ของพรรค เป็นคะแนนไม่ใช่คะแนนของคุณอาจจะเป็นคะแนนของคุณ
คุณประยุทธ์
ประยุทธ์บางส่วน
ครับ
แต่เป็นคะแนนของคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณด้วย
อื
ที่จะไปต้องไปส่งให้คุณประยุทธ์
ม ครับ
นะฮะเพื่อจะส่งคุณประยุทธ์แต่คะแนนของคนที่ไม่ชอบคุณประยุทธ์ก็จะส่งให้คุณทักษิณด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ในกระดานของ คะแนนพรรคเนี่ยพรรคที่เกิน50เสียงที่เกิน50เสียงแน่ๆคือประชาชน ในฝั่งเลือกพรรค ต้องเลือก ต้องการพรรคมาจากระบอบประชาธิปไตยเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นสองพรรค เพื่อไทยกับก้าวไกลจะได้เกิน50ที่นั่งในปฏิริษี นั่นหมายความว่า ประชาชนทั้งประเทศ เห็นด้วยกับการที่จะให้ฝั่งประชาธิปไตยเป็นผู้บริหารประเทศ
ครับ อืม
ส่วนคะแนนจากเขตเลือกตั้งทั้งหลายตามที่และแต่สสที่ต่างคนต่างมา
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ฉันทานุมัติโดยตรงจากประชาชนนะอันนี้เป็นกลวิธีในการหาเสียงด้วย
ครับ
นะเป็นวิธีการในการสร้างคะแนนของกลุ่มผู้แทนด้วย
ครับ
เป็นการสะสมของผู้แทนเก่าๆหรือเป็นงาน
ครับ
หรือเป็นการที่ถูกรองรับโดยพวกที่ถูกเรียกว่าเสือสิงห์กระทิงแรด
อืม ครับ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าประมาทภูมิใจไทยนะฮะ
อืม ครับ
เพราะภูมิใจไทยเนี่ย เขาเอาผู้แทนเก่า
อ่า
นะเอาผู้แทนเก่ามาลงพรรค
ครับ อืม
ผู้แทนเก่าของผมเนี่ย ถ้าผมจะเปรียบเทียบให้เห็นเนี่ยนะ ผู้แทนเก่า4สมัย3สมัย5สมัย6สมัยก็เหมือนต้นไม้ที่มันเพาะเม็ด แล้วก็เติบโตขึ้นมา
ครับ
มันจะมีรากแก้วรากฝอยสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากนะโตตามต้นไม้มา
ครับ
คนพวกนี้ ถ้าได้น้ำ นะน้ำก็คือปัจจัยในการเลือกตั้ง
ครับ
นะหรือว่า มีกระสุนดินดำไว้อุดหนุนนะ เขาก็พร้อมที่จะออกดอกออกผลหรือชนะการเลือกตั้งทันที
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย การสร้างพรรคภูมิใจไทยของคุณเนวินเนี่ย เหมือนการสร้างฟุตบอลลีกต่างๆคือเอาดาราดังเข้ามา
ครับ ครับ
นะมีเนย์ม่าร์ มีโรนัลโด
ครับ
มีเมสซี่เข้ามา
ครับ
โอกาสที่จะเป็นบอลชนะมันก็เยอะเพราะเขาเอาดาราเข้ามา
ครับ